สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่น เกม FC Online ในโหมดโหมดหนึ่งนะครับ ในโหมดโหมดหนึ่งนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็นโหมดที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จัก แต่ว่าสนุกและโหมดนี้เป็นโหมดหนึ่งที่ เป็นจุดเริ่มต้น ทำให้ผมอยากเล่นโหมด Pro Club และโหมดคลับใน FC ยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ จริงๆโหมดนี้ผมเล่นมา เมื่อหลายปีก่อนแล้วนะครับ ก่อนที่จะมาเล่น โหมด Pro Club นะครับ โหมดนี้ผมเล่นมา ตั้งแต่ FIFA Online สี่อะครับ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อครับ น่าจะย้อนกลับไปประมาณเกือบ หก เจ็ด แปด ปีที่แล้วนะครับ โหมดชื่อว่าโหมด Volta Live นะครับ โหมด Volta Live นะครับก็ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน นะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนมากนะครับ ก็ยังมีการจัดการนักเตะ ที่เป็น ที่เป็นทีมอ่าเขาเรียกอะไรแฟนตาซี ของเรานะครับ เมื่อ เจ็ดแปด ปีผม เป็นนักเตะคนไหน <laughs> ก็ยังเป็นคนนั้นนะครับนี่เราสามารถที่จะเลือกนักเตะนะครับ ทั้งหมด ตำแหน่งละสามคนนะครับ กองหน้าสาม กองกลางสามและกองหลังสามคนนะครับ เราเลือก มาลงเป็นตัวจริงในการแข่ง Volta Live ได้นะครับ โหมด Volta Live นี้นะครับ ก็จะเป็นการแบบแข่งแบบสี่คนนะครับ แล้วก็แต่ละคนก็จะเก็บ rank เป็นของตัวเองนะครับ เล่นดีอ่าแมตช์เจอแมตช์เจอทีมดีทีมเก่งนะครับ เราก็จะได้ขึ้น rank นะครับ เจอทีมเล่นไม่ค่อยดีนะครับ ก็จะอยู่อยู่แบบนั้นสถิติก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเล่นเป็นกองหลังนะครับ แล้วลองมาดูว่าโหมด Volta Live ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ยังเหมือนเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอจัดการนักเตะผมก่อนนะครับ เอากองหลังเอาเป็นใครดีนะ จริงๆแล้ว กองหลังพวกนี้ที่ผมเอามาใส่เป็นตัวจริงก็คือเป็นตัวที่ผมเล่นเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว นะครับ ต้องบอกเลยว่าสู้คนที่อัปเดตใหม่ ในปัจจุบันแทบไม่ได้แล้วนะครับ สู้ไม่ได้แล้วนะครับ แต่ก็ต้อง <laughs> ต้องใช้ความพยายามหน่อยนะแต่ลองดูว่าเราจะนักเตะคนไหนลงดีนะครับ โทมิยาสุนี่ผมชอบมากเลยนะ ตอนเล่นอยู่ให้โบโลญญานะครับ ก็เอามาเป็นตัวจริงในโวต้าแล้วลองดูว่าเราจะเอาเขาอยู่ไหม โทมิยาสุ บวกห้า เก้าสิบแปด ปีสองพันยี่สิบสี่ซีซั่นสามนะครับ เมื่อกี้ผมลองเล่นไปแล้ว ก็ยังงงๆอยู่จำจำไม่ได้ว่าเล่นยังไง แต่เมื่อก่อนนี่ผมติด ผมติด top ร้อยนะ เมื่อก่อนติด top ร้อยกองหลังนะครับ เมื่อก่อนติดนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นโหมด Pro Club ซะส่วนใหญ่นะครับ เล่นโหมด Pro Club ซะส่วนใหญ่ในเอ่อเขาเรียกอะไร FC ยี่สิบสี่ นะครับ ตอนนี้จะแข่งทั้งหมด สาม เกมเพื่อจะหงายการ์ดมาดูว่าเราจะอยู่ จะอยู่ rank อะไรนะครับ เรามาดูกันว่าเรา เราจะเอาเขาอยู่ไหมด้วยโทมิยาสุนะครับอ่าโทมิยาสุไปอ๋อมีฟอร์มด้วยนะ นี่มีฟอร์มด้วยนี่เห็นไหมฮะ เลือกฟอร์มได้ เออน่าเอาเนสต้าว่ะผมเมื่อกี้ผมเล่นผมไม่ได้เลือกฟอร์ม ศูนย์ชนะ <laughs> ดูศูนย์ชนะ เอามานี่มีซิโก้มีธีรศิลป์ด้วยนะฝั่งนู้น เอ้า ทำไมยกเลิกล่ะ เยทาแลนด์ว่ะ เอ้า ซามูเอลเอโต้ว่ะโอ้โหตัวละคร นักเตะ มึงจะสู้ไหวบ่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห โดนว่ะโดนว่ะ ลืมแล้วนะเล่นยังไงเดี๋ยวต้องค่อยๆรื้อฟื้นความเอ่อนี่ก่อน รื้อซื้อรื้อฟื้นความทรงจำก่อน ปัง เออ โหยอมว่ะ ยอมว่ะ เดี๋ยวเราต้องจูนทัศนคติใหม่กันในการเล่นเกมนี้ นี่ไง นี่ไงไปกระจุยอะมาดิ นี่ไง นี่ไง โอ้โห <laughs> ยับเด แมตช์นี้ยับเด
กลับมาเลยเพื่อนกัตตูโซ่
กัตโตโซอ่ะได้ได้
ไอ้ ของไทย ตึงปีฮะไอ้เหี้ย ตึงตึงเลย กองหน้าโอ้ยโคมัน วูฟว่ะเจอวูฟ ไป โอ้ยเปีย โดนนั่นเนี่ยโดนนั่นเนี่ย
เฮ้ย มีลูกปั่นโค้งด้วยเหรอ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเจอทีมโหดดิ โอ้โธ่ บอลกระเด้งเข้ามือเฉย ไวเกินเกมไวเกินกูเพิ่งเล่นใจเย็น
โอ้เป๊ะ
โอ้
เหนื่อยหน่อยหลัง
อืมมันไม่ตก
ไอ ซี พี เอ็ม ไม่ได้เหรอเพื่อน
โอ้โหมึงปัดไม่พ้นมือเขาเฉยเลย โอ้มองไม่ได้
โอ้ หน้าไม่โดน
โอ้โห โอ้โห ต้องไวนะเกมนี้ช้าไม่ได้นะ
โอ้ไม่ส่งกูด้วยโล่งๆ
โอ้โห อายแก ไม่ได้เล่นนานนะลืมหมดละ เอ้า เอ้ยชนเสา อืมเรียบร้อย นี่ไง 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 โธ่ เข้าปะทะได้ดี นี่ไง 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 <laughs> นี่ไง สวยเพื่อน นี่ไง มาดิ โอ้โห เข้าเลยเหรอ กองกลางกูไม่ work เลยวะเฮีย เอาเรื่องกองกลางกูเอาเรื่องไม่ work ไม่วงไม่วิ่งเลยเฮีย ทำไร ผมกองหลังเก่า นี่อ่ะ นี่ล่ะ โอ้โห นี่ล่ะ โดนดิ โดนดิเอ้า ปัง <laughs> วิ่งชนกันเองก็เนี่ยนะฮะใครที่ชอบเล่น เกมประมาณคล้ายๆฟุตซอลนะครับชอบเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ครับก็ชวนเพื่อนมาเล่นได้ อ่าชวนเพื่อนมาลองเล่นดูนะครับมันสนุกดีนะเล่นได้สี่คนอะไรอย่างงี้ครับ FC Online นะครับลองโหลดมาเล่นดูนะครับ สนุกดีนะเล่นฟรีด้วยนะครับลองโหลดมาเล่นดูแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ